Aloha ค่ะทุกคนสวัสดีจากฮาวายนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินหอยนางรมนะคะดูนะคะ อันนี้เป็นหอยนางรมของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนี่ ตัวใหญ่นะคะแบบไซส์กำลังพอดี เราชอบประมาณไซส์นี้นะคะ อยู่ประมาณ 20 เหรียญนะคะ ทุกคนได้ประมาณ 9 ตัว ทุกคนเห็นไหมนี่ แล้ววันนี้นะคะไอของเครื่องเคียงเรานะก็จะมีนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านะคะ แล้วก็มีนี่กระเทียมแล้วก็มีพริกเผานะคะ กินกับ เลมอนแล้วก็หอยนางรมคืออร่อยมากค่ะทุกคน เริ่มคำนี้นะ ใส่ไปเยอะๆแล้วชอบมากค่ะทุกคน มันเข้ากันดีมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ เลมอนนิดนึงนี่ทุกคนเห็นไหม แล้วขอใช้ช้อนตักนะคะ ทุกคนมันกินง่ายดี เนื้อนี่นุ่มมากอร่อยในปากอะทุกคน อร่อย มากินตัวที่สองนะคะ ทุกคน นี่ขอเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะ อันนี้เราทำน้ำจิ้มเองนะคะทุกคน แล้วเราขอใส่กับ พริกเผานิดนึงนะคะ อันนี้ใส่นะคะ แล้วคนที่นี่เขาจะชอบกินกับ เลมอนนะคะ ทุกคนเนี่ยจริงไม่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ อร่อยอร่อยเลย คำโตๆดู หอยใหญ่เลยนะคะ มันละลายในปากเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมาก น้ำจิ้มปลาร้าแซ่บๆพริกเผานิดนึง มันเข้ากันดีอ่ะ มันเผ็ด แล้วมันก็ บวกกับความเปรี้ยวของเลมอนเนาะ พอกินด้วยกันแล้วคือเข้ากันดีมาก ไม่จำเป็นต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เลยค่ะทุกคน แล้วสิ่งหนึ่งนะที่เราชอบหอยนางรมของญี่ปุ่นนะคะทุกคนไซส์มันกำลังพอดีอ่ะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ